สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาไปรีวิวร้านนะคะ ที่แป้งเพิ่งไปกินมาอยู่ที่เมกาบางนานะคะ เป็นร้านเนื้อย่างนะ ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์เป็นร้านแบบ à la carte นะคะ ชื่อร้าน Something Together นะคะ อยู่ที่เมกาบางนานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูแล้วก็ราคาก่อนเนาะก็คือร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านสโลแกน Let's Grill Together นะคะ ก็จะมีเนื้อนะคะ ทั้งเนื้อหมูเนื้อวัวนะคะ หลากหลายนะคะ แล้วก็มีอาหารเกาหลีนะคะ พวกบะหมี่เย็นบิบิมบับนะคะ มีเกี๊ยวซ่า มีอาหารทานเล่นนิดหน่อยนะคะ ก็เมนูดูน่าสนใจหลายอย่างนะคะ แล้วก็มีปูดองด้วยเนาะ ส่วนเครื่องเคียงแบบไม่อั้นนะคะ ก็น่ากินมีหัวไชเท้ากิมจินะคะ ถั่วงอกดอง ผักดองนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มงา น้ำจิ้มเนื้อย่างนะคะ ซึ่งส่วนตัวแป้งมองว่าน้ำจิ้มงาร้านนี้ค่อนข้างอร่อยนะคะ แล้วก็มีข้าวนะคะ ซึ่งอาจจะสั่งเพิ่มกับชุดเนื้อหรือสั่งแยกมาเอง จะบอกว่าข้าวโรยสาหร่ายเขาอร่อยมาก กินเล่นๆก็อร่อยเนาะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ นอกเหนือจากหมูหรือเนื้อที่ย่างนะคะ แป้งมีการสั่งหมี่เย็นมาด้วยนะคะ ก็อร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ สำหรับเนื้อที่สั่งมาก็มีทั้งชุดหมูแล้วก็ชุดเนื้อนะคะ ซึ่งข้อดีของร้านก็คือมีน้องพนักงานนะคะ ช่วยย่างให้เรานะคะ เราก็สามารถเมาท์มอยนะคะอรรถรสสนุกปากกับเพื่อนๆเราได้นะคะ มาซูมดูเนื้อที่ย่างเสร็จนะคะ ก็น่ากินนะคะ มีทั้ง 3 ชั้น เนื้อหมูสไลด์นะคะ แล้วก็ผักย่างนะคะรวมๆแล้วนะคะ ส่วนตัวแป้งมองว่ารสชาติดีนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทานกันได้นะคะ ถือว่าคือแบบก็คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยู่เส้นบางนานี่ก็ถือว่าใกล้เลยสำหรับเมกาบางนาเข้าออกง่ายนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ